ยินดีต้อนรับสู่ตุ๊กติ๊กตักนิยายเสียง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้แกหมดสภาพขนาดนี้แล้วเหรอวะ หมดตรงไหน ฉันก็แค่ช่วยเมียเลี้ยงลูก มันเป็นเรื่องดีออกจะตายไป แล้วนี่แกไม่ทำงานเหรอ ทำ แต่แวะเข้ามาดูลูกก่อน มันคิดถึง ทำงานไม่รู้เรื่อง เผาบอก ยิ่งทำให้ธนากรแปลกใจ เขารู้ว่าพอรักพุทธพิชยามาก แต่มันก็ไม่น่าจะขนาดนี้ เห็นแล้วรู้สึกว่าเสียสถาบันคาสโนวาหมด แกเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ คุณพุทธเอายาอะไรให้แกกินวะ เดี๋ยวแกมีความรักก็รู้เองแหละ ว่าแต่แกเถอะ เมื่อไหร่จะแต่งงานกับคุณน้ำสักที มั่นกันมาก็นานแล้ว ระวังฉันแซงไปอีกคนนะ สองต่อศูนย์ เดี๋ยวแกจะตามไม่ทัน นำตามสบาย สักห้าศูนย์ก็เรื่องของแก เพราะระหว่างฉันกับยายน้ำร้อน ไม่มีทางลงเอยกันได้หรอก เขาไม่ได้รักฉัน มีให้แต่ความเย็นชา แถมยังไล่ฉันไปคบกับคนอื่น นี่ถ้าฉันทำผู้หญิงคนอื่นท้อง เขาก็คงจะยิ่งพอใจ ธนากรบ่นขึ้น สีหน้าตอนนี้ปกปิดความน้อยใจเอาไว้ไม่มิด จนพอต้องผละออกมาจากเปลของลูกน้อย พุทธพิชยาจึงเข้ามาดูลูกต่อ พร้อมหันมาส่งยิ้มทักทายธนากร สบายดีไหมคะคุณกร สบายดีครับ คุณสวยขึ้นเป็นกองเลย เขาเอ่ยชม พอจึงหันโทรศัพท์หนีออกมาจากหน้าภรรยาด้วยความหวง พร้อมกับบอก นั่นเมียฉัน แค่นี้ก็ต้องหึงด้วย แกนี่จริงๆ เออสิวะ เมียใครก็ต้องหวง เอาไว้แกมีเมียก็จะรู้เอง พอหัวเราะ แล้วหรี่ตามองเพื่อน เมื่อกี้ถ้ามองไม่ผิด แกน้อยใจคุณน้ำใช่ไหม น้อยใจ ฉันเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว ธนากรหัวเราะกลบเกลื่อน แกก็รู้ว่าฉันกับยายน้ำร้อน ต่างคนต่างอยู่ หน้ากันยังไม่อยากจะมอง ก็แล้วที่โทรศัพท์มา ไม่ได้จะมาปรึกษาเรื่องคู่มั่นแกหรือไง พอมองอาการอึกอักของธนากร แล้วมองเลยไปยังแก้วเหล้าหลายแก้วตรงหน้า แกเที่ยวคนเดียวหรือ มาทำงานกับยายน้ำร้อน ขี้เกียจเจอหน้า ขี้เกียจเจอหน้าในเวลานี้ แสดงว่าอยู่ห้องเดียวกัน เฮ้ย ไหนว่าไม่สนไงล่ะ พัฒนาไปไกลขนาดนี้ก็แต่งเสียให้สิ้นเรื่อง บ้าน่ะ ห้องมันเต็ม เลยต้องอยู่ห้องเดียวกัน งั้นแกจะมาซื่อบื้ออยู่ตรงนี้ทำไมวะ รีบขึ้นไปสิ โอกาสงามๆแบบนี้หาได้ง่ายๆเสียที่ไหน ได้อยู่ในห้องสองต่อสองกับคู่มั่นตัวเองทั้งที จัดให้หนัก ให้เลิกเป็นม้าพยศไปเลย อุ๊ย พอร้องลั่นเพราะโดนภรรยาแอบอยากไปบนต้นแขน พร้อมกับสายตาที่มองมาตาเขียวปัด แกไปจัดการดูแลลูกกับเมียแกให้เสร็จเถอะ ฉันจะดื่มต่อ
ดื่มต่อหรือจะรีบขึ้นห้องกันแน่วะ ไอ้บ้า ฉันไม่พิศวรแม่นั่นหรอก ธนากรบอกเสร็จก็วางสายไป มีพนักงานเข้ามาเสิร์ฟเครื่องดื่มเพิ่ม และถามว่าจะรับอะไรต่ออีกไหม เขาลังเล แต่พักเดียวก็ส่ายหน้า ดื่มไปหลายแก้วเริ่มมึนศีรษะได้ที่ จึงลุกออกไป เขาเข้าไปในลิฟต์ ปลายนิ้วกดไปยังชั้นที่ต้องการ แต่คำพูดของพอลยังตามมาหลอกหลอนเหมือนเสียงผีร้าย ที่กรอกหูเขาอยู่ตลอดเวลา ปราบม้าพยศ หรือ ชายหนุ่มพึมพำไม่รู้เพราะความบ้าหรือเมากันแน่ ถึงทำให้เขาคิดอยากจะลองปราบพยศแม่คู่หมั้นจอมรั้น ด้วยลีลาชั้นเชิงบนเตียงดูบ้าง สายตาเย็นชาของพิณพิศพร้อมคำสบัดประมาทที่ว่า เธอไม่มีวันที่จะตกหลุมเสน่ห์เขา มันทำให้ลึกๆแล้วในใจเขามีความอยากเอาชนะอยู่ในนั้น ยังไงเธอก็เป็นคู่หมั้น จะเป็นอะไรไป ถ้าเขาจะปราบพยศว่าที่เมียของตัวเอง เอาให้เปลี่ยนจากเสียงกร่นด่าเป็นเสียงอย่างอื่น แค่คิดว่าปากเล็กๆนั่น ครางเรียกชื่อเขาตอนที่เขาร่ายลีลารักใส่ร่างกายเธอ เขาก็เริ่มรู้สึกร้อนเร่าไปทั้งตัว ธนากรกระตุกยิ้ม ตาเป็นประกายขึ้นมาทันที เริ่มนึกภาพตัวเองนั่งหน้านิ่งๆอยู่บนโซฟา แล้วมีพิณพิศเข้ามานั่งคลอเคลียบีบนวดให้ แล้วเรียกเขาว่า พี่กรณ์คะ พี่กรณ์ขา มันก็ทำให้หัวใจเขาหึกเหิมขึ้น เมื่อลิฟต์เปิดออก ธนากรเร่งฝีเท้าไปหยุดหน้าห้อง เมื่อเปิดเข้าไปก็เห็นว่าแม่คู่หมั้นของเขานอนหลับไปแล้ว เธอนอนชิดขอบเตียงด้านหนึ่ง ตรงกลางมีหมอนข้างบ้าง แฟ้มงานบ้างวางกั้นระหว่างสองฝั่ง จนอารมณ์หึกเหิมของเขาเมื่อครู่ แฟบลงทันที เห็นแบบนี้ใครก็หมดอารมณ์ ให้ตายเถอะ ชายหนุ่มส่ายหน้าแล้วอดหัวเราะออกมาเบาๆไม่ได้ เธอคิดได้ยังไงว่าไอ้หมอนข้างกับของพวกนี้จะปกป้องพรหมจารีของเธอได้ ธนากรขยับมาชิดเตียงด้านที่เธอนอน หลับจริงหรือแกล้งหลับกันแน่ เปลือกตาถึงได้ขยับยุกหยิก ปลายนิ้วเขาวางแนบลงมาบนแก้ม แล้วหยุดยังริมฝีปาก ว่าจะไม่แล้ว แต่ปากกลับก้มลงมาหาแล้วแนบลงมาชิด แค่แผ่วๆ แต่ไอร้อนเผาจากปากเธอทำให้เขานึกอยากจะลิ้มชิมความหวาน ปลายลิ้นเขาขยับ แต่เพราะเจ้าของปากอิ่มสีชมพูระเรื่อนนั่น พลิกตัวมาทำให้เขาต้องรีบชักใบหน้าออก ธนากรพรูลมหายใจออกมายาวๆ แล้วรีบลุกขึ้น คว้าผ้าเช็ดตัว แล้วก็ผลุบหายเข้าไปในห้องน้ำก่อนที่พิณพิศจะตื่นขึ้นมาอาละวาดที่เขาขโมยจูบเธอไป พอประตูห้องน้ำปิด หัวใจเขาก็กระหน่ำเต้นแรง ความรู้สึกตอนนี้เหมือนตอนที่แอบหนีแม่เที่ยวครั้งแรก แล้วกลัวว่าจะโดนจับได้ แค่คิดว่าพิณพิศจับได้แล้วอาละวาดกรีดลั่นห้อง หรือโผล่เข้ามาทุบตี ตามมาด้วยเสียงด่าทอแบบแทบจะลืมหายใจของเธอ มันก็ทำให้เขาทำหน้าแขยง ให้ตาย นี่เขากลัวพิณพิศตั้งแต่เมื่อไหร่
ธนากรอาบน้ำเสร็จแล้ว แต่คู่หมั้นเขาก็ยังนอนอุตุ หลับสนิทจนไม่รู้ตัวเลยว่าโดนขโมยจูบไป ปากก็บอกว่ากลัวเขาปล้ำไม่อยากจะนอนร่วมห้อง แต่กลับนอนนิ่งไร้กังวลแบบนี้ เด็กเนาะเด็ก ธนากรส่ายหน้าเดินมาที่เตียงแล้วขนของที่เธอเอามาวางเกลื่อนออกไป รวมทั้งหมอนข้างสองใบนั่นด้วย หลังจัดการทุกอย่างแล้วจึงสอดตัวเข้ามาในผ้าห่มผืนเดียวกัน ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะนอนหันหลังให้แล้วรีบหลับไปเสีย ก่อนที่กลิ่นกายหอมๆของเธอจะตรงเข้ามาเล่นงานอวัยวะบางส่วนของร่างกายเขาที่ยังไม่สงบดี แต่ไม่รู้ว่าเพราะความเมาหรืออะไรกันแน่ทำให้เขาค่อยๆขยับเข้าไปใกล้จนชิด ทำให้พิณพิศที่หันมาทางเขาอยู่แล้วว่าตวงแขนมาโอบรัดตัวเขาไว้ ธนากรหัวเราะเบาๆ นี่หากเจ้าตัวตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วเห็นว่าตัวเองเป็นฝ่ายกอดเขาอยู่แถมยังซุกตัวเข้ามาหาหน้าอกเขาเองจะยังกล้าอาละวาดอยู่ไหม ท่าทางจะกำลังฝันดี ชายหนุ่มแอบสูดความหอมจากเส้นผมเธอเข้าไปเต็มปอด เห็นว่าพิณพิศยิ้มและพึมพำ ตรงนี้อุ่นจัง หญิงสาวยังคงบดศีรษะลงมาหาเหมือนลูกแมวตัวเชื่องที่หนาวจนต้องหาที่ซุกหัวนอน เขาเองก็เผลอไผลยกมือมาลูบผมเธอด้วยความเอ็นดู เธอกอดเขาแน่นขึ้นอาจจะเป็นเพราะอากาศข้างนอกหนาวขึ้นจากเมื่อกลางวันและเธอก็สวมแค่เสื้อแขนยาวแบบไม่หนามากเท่านั้น เขายังคงลูบผมเธอเล่นเป็นครั้งแรกที่เขาอยู่ร่วมกับเธอแบบใกล้ชิดมากขนาดนี้ และเป็นครั้งแรกอีกเช่นกันที่อยู่ใกล้กันแล้วไม่มีเสียงทะเลาะกัน ธนากรตวัดผ้าห่มนวมขึ้นมาคลุมให้จนถึงหน้าอกของเธอ หญิงสาวแหงนหน้าขึ้นเล็กน้อย ปลายจมูกเธอชนเข้ากับคางเขา ปากอิ่มหน้าจูบล่อตาล่อใจให้อยากประทับแนบจูบลงไปอีก ไม่เอาน่ายังไม่อยากโดนตบก่อนนอน ชายหนุ่มบอกตัวเองอย่างนั้นแต่ปากกลับขยับมาใกล้เรื่อยๆโดยที่พิณพิศยังหลับสนิทไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย คุณยั่วผมเองนะ ธนากรกล่าวโทษแล้วแนบปากลงมาชิด ขยับปากแผ่วๆเหมือนแมลงปีกบางกำลังกระพือปีก หญิงสาวเองก็ตอบสนองต่อจูบของเขาอย่างอ่อนหวานไร้เดียงสาด้วยการส่ายหน้าไปมาเหมือนคนกำลังลังเลว่าตอนนี้ตัวเองกำลังหลับอยู่หรือตื่นกันแน่ ธนากรสอดปลายลิ้นผ่านฟันซี่เล็กของเธอเข้ามาภายในเพื่อควานหาความหวานที่ซุกซ่อนอยู่ภายในว่ามันจะหวานซ่านลิ้นหรือเผ็ดร้อนจนต้องยอมถอย เขาสงสัยมานานวันนี้คงได้รับคำตอบเสียที ชายหนุ่มยังคงเกี่ยวลิ้นกับปลายลิ้นเล็กที่เผลอไผลสอดลิ้นตอบไม่หยุด และได้พบว่ามันหวานมากเสียจนยากจะหยุด เขาเกี่ยวต้อนไล้ลิ้นเล่น ตวัดหยอกเย้า จากอ่อนหวานทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และแรงดูดดึงนั่นก็ปลุกให้คนหลับสนิทตื่นขึ้นมาจนได้ เออ พิณพิศเบิกตากว้างขึ้นเมื่ออยู่ๆ เธอก็ถูกกักตัวเอาไว้ในวงแขนของธนากร แล้วตอนนี้เธอกับเขาก็กำลังทำในสิ่งที่ตัวเธอเองคิดว่า ชาตินี้ทั้งชาติคงไม่มีวันทำ จูบกัน หญิงสาวรัวกำปั้นเข้าใส่เขา แต่ไม่อาจส่งเสียงต่อว่าด่าทอเขาได้ เพราะเขาไม่ยอมถอนปากออกจากปากเธอ ซ้ำยังเกี่ยวลิ้นไล่พาดพันหนักหน่วงชวนให้ขาดใจ ความหวานที่ส่งตรงจากเขามาชโลมอยู่บนลิ้นของเธอ ทำให้เธอหยุดดิ้น ลืมขัดขืน
ธนากรยังคงตวัดลิ้นดูดดึงครั้งแล้วครั้งเล่า ตัวเขาเองก็กำลังเพลิดเพลินไปกับความหวานละมุน ที่ไม่ได้เจือความร้อนแรงอย่างที่เขาคาดเดา เป็นความหวานที่นุ่มนวลชวนฝัน อย่างที่เขาไม่เคยได้รับจากผู้หญิงคนไหนมาก่อนเลยในชีวิต แม้ไม่ได้ให้ความตื่นเต้นแบบสุดขั้ว แต่กลับเป็นจูบที่ประทับอยู่ในใจ ปากเขากำลังเล่นงานเธอด้วยรสจูบ มือก็สอดเข้าไปในชายเสื้อนอน แล้ววางทาบลงมาบนแผ่นหลังพร้อมกับลูบไล้เลื่อนลึกขึ้นมาเรื่อยๆ สุดท้ายจึงวกกลับมาถึงทรวงอกอิ่ม แล้วบีบหนักหน่วง ตอนนี้เขาคงกลับไปบอกกับพอลได้แล้วกระมัง ว่าเขาไม่ใช่คู่หมั้นที่ได้แต่มองอีกต่อไปแล้ว ธนากรกระหยิ่มในใจเมื่อเห็นว่า แม่ม้าพยศของเขาไม่ได้ดิ้นหนี ซ้ำยังเกี่ยวลิ้นเข้ามาจูบตอบจนแทบจะทำให้เขาคลั่งตายกับสัมผัสหวานละมุนครั้งนี้ มือเขาเลื่อนลึกมากอบกุมหน้าอกนุ่มหยุ่น ปลายนิ้วสะกิดยอดอก เขาได้ยินเสียงครางลึกๆดังออกมาจากคอของเธอ พิณพิศกำมือกับผ้าปูที่นอนเพื่อรวบรวมเรี่ยวแรงที่หล่นหายไปกลับคืน แต่ไม่รู้เพราะเป็นหวัดทำให้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง หรือเพราะอะไรกันแน่ แค่จะผลักเขาออกห่างจากตัวเองก็ทำได้ยากเต็มที จนตอนนี้ธนากรลากไล้ทั้งปากและจมูก ซุกไซดอมดมลาตามเนินอก แล้ววกกลับเข้ามายังหน้าอกอิ่ม ตอนนี้ทั้งปากทั้งมือของเขากำลังเล่นงานร่างกายเธออยู่ ปล่อยนะ หญิงสาวเค้นเสียงลอดไรฟัน คราวนี้ยกมือขึ้นมาได้จึงผลักเขาออกห่างจากตัว แต่ร่างหนาไม่ไหวติง น้ำ น้ำจ๋า ชายหนุ่มงึมงำบอกกับเธอด้วยชื่อเล่นที่ไม่เคยเรียกได้อย่างอ่อนหวานขนาดนี้มาก่อน มือไม้ก็ลูบไล้ลูบคลำไปทั่วตัว หวังจะปลุกเร้าอารมณ์ของเธอให้เล่นตามเกมรักของเขาอีกหน แต่คราวนี้เธอกลับไม่ยอมง่ายๆ อย่ามาเรียกชื่อฉันนะ ปล่อย คนฉวยโอกาส หญิงสาวเลื่อนมือมาควานหาของที่พอจะใช้ป้องกันตัวได้ แต่บนเตียงมีแค่หมอนนุ่มๆ ที่ต่อให้ฟาดเท่าไร คนอย่างเขาก็คงไม่สะดุ้งสะเทือน ธนากรพยายามปลุกเร้าอารมณ์ของเธอด้วยการเลื่อนปากขึ้นมาจูบเธอใหม่ ยิ่งเธอเม้มปากตัวเองแน่นแค่ไหนก็ยิ่งอยากจะเอาชนะมากเท่านั้น เขาบดปากลงมาหา ขนบฟันกระทบลงมาแค่เพียงนิดเดียว เธอก็เผลออ้าปากขึ้นหมายจะต่อว่า แต่เป็นการเปิดโอกาสให้เขาสอดลิ้นเข้ามาจนได้ พิณพิศฮึดหัดขัดใจ เธอพยายามหลบลิ้นหลีกหลบ แต่ธนากรก็ยังตามมาทุกที่ โพรงปากเล็กแคบแค่นั้นเธอจะหนีไปไหนได้ สุดท้ายก็โดนเกี่ยวต้อนให้มาพาดพันแลกลิ้นกับเขาอีกจนได้ น้ำ ผมรู้ว่าคุณต้องการ ฉัน พิณพิศสายหน้า ความต้องการทางธรรมชาติกำลังเรียกร้อง แต่หากยินยอมไปกับเขาครั้งนี้ เธอก็ต้องแพ้เขา ซึ่งเธอไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้น ผมว่าเรามา ไม่ หญิงสาวผงกศีรษะขึ้น มากระแทกปลายคางของธนากรที่กำลังก้มหน้าลงมาเพื่อจะจูบเธออีก เธอได้ยินเสียงฟันกระทบกันดังกึก พร้อมกับเสียงร้องโอดโอยของเขา โอ้ย ทำบ้าอะไรของคุณน่ะ พิณพิศได้โอกาส ผลักเขาออกห่างจากตัว แล้วลุกขึ้นมานั่งหายใจหอบ คราวนี้ทั้งหมอน ทั้งผ้าห่ม และของใกล้มือ โดนโยนเข้าใส่ตัวเขาด้วยความโมโห นี่แน่ คนฉวยโอกาส หญิงสาวลุกขึ้นมาหอบหายใจจนตัวโยน มองเขาอย่างตื่นตระหนก เสื้อผ้าที่แต่งมิดชิดเกือบจะหลุดออกไปจากตัว เธอชี้นิ้วสั่นๆไปหา คุณจะปล้ำฉันหรือ ปล้ำที่ไหนเล่า คุณจูบตอบผม ธนากรหัวหูยุ่ง เพราะโดนหมอนฟาดมาบนหัวไปหลายที จะบอกให้ด้วยนะว่า คุณกอดผมก่อน ใครจะไปรู้ก็นึกว่าเกิดอารมณ์เปลี่ยวขึ้นมา ทุเรศ
เอาละเอาละไม่มีอารมณ์ก็ไม่มีสิ ใครจะไปว่าอะไร นอนได้แล้ว ธนากรกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง เพราะเมื่อครู่นี้เขาก็ตั้งใจจะจับเธอเปลื้องผ้า และมีอะไรกับเธอจริงๆ เสียก็แต่เธอตื่นขึ้นมาเร็วเกินไปเท่านั้นเอง ธนากรบอกเสร็จก็รวบหมอนที่พิณพิศโยนมาใส่เขา ขึ้นมาบนเตียง นอนแล้วดึงผ้าห่มมาคลุมโปง ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ ทำให้หญิงสาวแทบอยากจะตรงมาข่วนหน้าเขา แค่นี้หรือที่คุณจะพูดกับฉัน เธอถามแต่เขาไม่ตอบ ยังคงมุดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มนวม แต่สาบานเลยว่าคืนนี้ทั้งคืน เขาไม่มีทางข่มตาให้หลับลงได้แน่ พิณพิศทนหงุดหงิดไม่ไหว ก้าวฉับๆมาถึงตัวธนากร แล้วก็เลิกผ้าห่มขึ้นมา พอเห็นเขาแกล้งหลับ ก็กระหน่ำรัวกำปั้นเล็กๆไปบนตัวเขา โอ้ย จะบ้าหรือไงคุณ มาตีผมทำไมเล่า คุณจะปล้ำฉันขอโทษสักคำยังไม่มี คุณเริ่มก่อนทำให้ผมอารมณ์ค้างเติ่งอยู่บนยอดไม้เนี่ย คุณต่างหากที่ต้องรับผิดชอบ ธนากรโยนความผิดไปให้ทำให้เธอยิ่งออกแรงตีหนักขึ้น จนเขาต้องคว้ามือเธอไว้ กระตุกทีเดียว เธอก็เซล้มมาทับอกเขา และเขาถือโอกาสกอดเอาไว้แน่นๆ จนเธอกระดิกตัวไม่ได้ นี่ ปล่อย ตีผมจนช้ำ เรื่องอะไรจะปล่อย คุณทำผิด ถ้าจะพูดให้ถูกคือผิดทั้งคู่ ผิดที่คุณกอดผมก่อน ส่วนผมผิดที่ตอบสนองคุณ เอาน่า เราโตๆกันแล้ว จะกอดจะจูบกันไม่เห็นจะแปลก ยังไงเราก็ต้องแต่งงานกันอยู่แล้ว ฉันไม่แต่ง คุณก็รู้เท่ากับที่ผมรู้ว่าพ่อผมกับพ่อคุณไม่มีทางให้เราถอนหมั้นกัน มีแต่อยากจะเลื่อนการแต่งงานให้มันเร็วขึ้นเพราะนั้น ผมว่าบางทีมันอาจจะ work ก็ได้นะ เขาบอกจริงจัง พิณพิศมองเขาอย่างไม่ไว้ใจ นี่เขากำลังขอเธอคบอยู่งั้นหรือ จะมาไม้ไหน มองผมในแง่ร้ายไปได้คุณ ผมก็แค่เห็นว่ายังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ก็ลองลองคบคบกันดู ถ้าไม่ดีก็ค่อยว่ากัน ผมเองก็ไม่ใช่ผู้ชายเลวร้ายหรอกนะ ถ้าคุณไม่ใช่อคติมอง คุณก็จะเห็นว่านอกจากผมจะหล่อมากแล้วเนี่ย ผมก็เป็นผู้ชายโรแมนติก เอาใจเก่ง เป็นผู้ชายสายเปย์ที่หากบริการถูกใจ เอ้ย หากคุณชอบอะไร ผมก็พร้อมจะให้ ถ้ามันไม่ยากเกินความสามารถหรอกนะ นี่คุณกำลังขอคบกับฉัน มันไปไม่รอดหรอก เราไม่มีอะไรเหมือนกันสักอย่าง อะไรที่ว่าไม่เหมือนกัน เขาย้อนถาม ถือโอกาสที่พิณพิศนอนเป็นหมอนข้างอยู่บนตัวเขา โดยไม่ขัดขืน แอบวางมือมาบนสะโพกหนันนั่นนั้น โดยที่เจ้าตัวเองก็มัวแต่คิดตาม จนไม่ทันรู้ตัว คุณเจ้าชู้ ชอบเที่ยว ชอบดื่ม แต่ฉันไม่ ผมเลิกก็ได้ ธนากรบอกง่ายๆ อะไรที่คุณไม่ชอบผมจะไม่ทำ ผมจะไปรับไปส่งคุณทุกวัน ไปไหนก็จะบอก หรือถ้าคุณอยากไปด้วย ผมก็ไม่ขัด สาวๆที่มีผมจะโละให้หมด ดีไหม จะได้สักกี่วัน
ก็ลองดูก่อนสิคุณ ผมจะทำให้ได้นานที่สุดนั่นแหละ แต่มีข้อแม้นะ ว่าคุณเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกัน เขาบอกทำให้พิณพิศหน้ายุ่ง ฉันไม่เห็นว่าตัวเองมีอะไรต้องเปลี่ยน หรือคุณจะให้ฉันเปลี่ยนไปทำอะไรที่ไม่เคยทำ ไม่มีทางหรอก <laughs> ใครจะให้เปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงเล่า ธนากรหัวเราะ ก็แค่ ช่วยเย็นชาให้น้อยกว่านี้ เอาอกเอาใจผมบ้าง ผู้ชายให้ตายยังไงก็ชอบผู้หญิงเอาใจ ไม่รับปาก ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ช่าง พิณพิศย่นจมูก ธนากรจึงถอนหายใจออกมายาวๆ กลอกตาขึ้นมองเพดาน กำลังดีๆ คุณนี่ชอบทำเสียเรื่อง ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ แล้วคุณน่ะ จะวางมือบนสะโพกฉันอีกนานไหม คุณนี่มันนักฉวยโอกาสชั้นยอด พิณพิศเอี้ยวตัวมามอง อย่าคิดว่าฉันไม่เห็น ชายหนุ่มหัวเราะแห้งๆ ยกมือขึ้นเป็นเชิงยอมแพ้ หญิงสาวจึงผุดลุกขึ้นจากตัวเขา หันหลัง แต่ธนากรยังถามขึ้นว่า ตกลงว่ายังไง ข้อเสนอของผม ไว้ฉันจะคิดดู พิณพิศตอบแล้วเชิดหน้าขึ้น เขามองเธอด้วยความรู้สึกหมั่นไส้นิดๆ ที่ยอมอ่อนให้ขนาดนี้ แล้วแต่เธอก็ยังเล่นตัวไม่เข้าเรื่อง อย่าคิดนานนักนะคุณ โปรโมชั่นงามๆแบบนี้มีไม่บ่อย หญิงสาวย่นจมูกเดินกลับมานอนที่เตียงอีกด้านหนึ่ง แต่ไม่วายหันมากำชับเขา อย่าทำแบบเมื่อกี้อีก บอกตัวเองด้วยล่ะ ว่าอย่าละเมอมากอดผม เพราะผมเองก็ไม่กล้ารับรองความปลอดภัยเหมือนกัน คราวนี้ผมจะนอนให้ห่างคุณ แต่ถ้าตื่นมาแล้วคุณมาอยู่ฝั่งนี้ ห้ามมาโทษผมนะ งั้นคุณนอนข้างล่าง พิณพิศสั่ง เพราะตัวเองเป็นคนนอนดิ้น กลัวจะดิ้นไปฝั่งเขา แล้วเจ้าตัวโมเมหาว่าเธอให้ท่า งั้นคุณนอนข้างล่าง พิณพิศสั่ง เพราะตัวเองเป็นคนนอนดิ้น กลัวจะดิ้นไปฝั่งเขา แล้วเจ้าตัวโมเมหาว่าเธอให้ท่า เรื่องอะไรล่ะคุณ หรือจะให้ฉันล่ะ ตามใจคุณสิ ผมไม่ได้สั่ง คุณสั่งเอง ผู้ชายประสาอะไร พิณพิศต่อว่า ตัวเองก็ไม่ยอมนอนข้างล่างเช่นกัน จึงตวัดผ้ามา แต่เพราะมีผ้าห่มอยู่ผืนเดียว มันจึงเลื่อนไถลไปอยู่บนตัวเธอ ธนากรจึงโวยวาย เฮ้คุณ ผ้ามันมีผืนเดียว ห่มด้วยกันสิ หนาวเป็นคนเดียวหรือไง ชายหนุ่มยื้อผ้านุ่มผืนนั้นมา พิณพิศยื้อคืน ต่างคนต่างยื้อหยุดฉุดกระชากไปมา แต่คุณเป็นผู้ชายนะ
ผู้ชายก็หนาวเป็นนะคุณ มีใครฝังหัวคุณมาว่าผู้ชายหนาวไม่เป็น คุณนี่มันเป็นผู้ชายที่ใช้ไม่ได้เลยจริงๆ จะเสียสละให้ผู้หญิงสักนิดก็ไม่มี พิณพิศต่อว่า เธอมองเขาอย่างคาดโทษ เขาจึงม้วนตัวในผ้าห่มแล้วขยับมาใกล้ ถ้าผ้าห่มมันผืนเล็ก ห่มได้คนเดียว ผมจะยกให้หมดเลย ต่อให้ผมต้องนอนหนาวทั้งคืนก็เถอะ แต่นี่ผ้าห่มมันผืนเบ้อเริ่มออกขนาดนี้ คุณห่มผมห่มก็เหลือเฟือ ยิ่งถ้าคุณขยับเข้ามาใกล้กว่านี้อีก มันก็ยิ่งจะเหลือ แล้วจะต้องมีคนเสียสละนอนหนาวทำไมแล้วคุณ จะให้ฉันห่มผ้าผืนเดียวกับผู้ชายที่เกือบจะลักกลับฉันนะหรือ ก็แล้วแต่นะ ผมแบ่งให้คุณมากกว่าแล้ว ชายหนุ่มบอกแล้วหันหลังให้ พิณพิศเจ็บใจ แต่คืนนี้มันก็หนาวจนเธอคิดว่าถ้าไม่ห่มผ้าไม่มีทางนอนหลับแน่ เธอมองเขาอีกหนเห็นว่าเขาไม่ได้สนใจต่อล้อต่อเถียงอะไรกับเธอ จึงเดินไปเปิดไฟทุกดวงแล้วมานอนบนเตียง ธนากรจึงลืมตาขึ้นมาโวยวาย เปิดทำไมเนี่ยคุณ ฉันไม่ชอบนอนมืดๆ หญิงสาวล้มตัวนอนบนเตียงด้านหนึ่ง ม้วนตัวพันเข้ากับผ้าห่ม ทับชายหนึ่งไว้เพื่อว่าเขาจะได้ไม่แย่งผ้าไปจนหมดตอนถลับ ดี ผมจะได้นอนมองหน้าคุณทั้งคืนเลย บางทีผมอาจจะได้เก็บรูปคุณตอนนอนน้ำลายยืดด้วย เอาไว้แบล็กเมลคุณ สนุกดี พิณพิศโยนหมอนข้างใส่เขา แล้วพลิกตัวหันหลังให้ เสียงหัวเราะกวนประสาทของเขายังดังอยู่ใกล้ๆหู หน้าเธอแดงเมื่อเผลอคิดถึงจูบแสนเร่าร้อนที่เขากับเธอร่วมกันทำ เธอยกมือมาแตะปากตัวเอง ไม่รู้ตัวว่ารอยยิ้มบางๆคลี่ออก ยิ้มอะไรคุณ หญิงสาวเผยบปากค้าง
ที่หันหลังให้เขาขนาดนี้แล้ว ยังเห็นว่าเธอยิ้ม เธอเบือนหน้ากลับมาก็เห็นว่าเขาชะโงกหน้ามามองเธออยู่ ทำบ้าอะไรเนี่ย อย่ามากวนประสาทได้ไหม พรุ่งนี้ต้องทำงานแต่เช้านะ ผมแค่อยากรู้ว่าคุณกำลังนึกถึงมันเหมือนที่ผมนึกหรือเปล่า นึกถึงอะไร ฉันไม่ได้นึกเลยสักนิด หญิงสาวเบ้ปาก แต่หน้ายังแดงก่ำ โดยเฉพาะประโยคต่อมาของธนากร ก็นึกถึงตอนที่ปากของผมแนบลงมาบนปากคุณ ที่ผมไม่คิดว่ามันจะหวานมากถึงขนาดนี้ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเผ็ดร้อนชวนให้ปากพองซะอีกนะ แต่รู้ไหม ตอนที่ลิ้นผมเกี่ยวไปบนลิ้นคุณ เลือดในตัวผมมันเดือด เหมือนจะกลายเป็นไอร้อนเลย ถามจริงๆเถอะ คุณไม่อยากลองอีกรอบหรือ หยุด หญิงสาวยกมือขึ้นมาปิดปากเขาแล้วขึงตาใส่ พูดอีกคำเดียว ฉันจะ ฉันจะ จะจูบกันใหม่ ใช่ไหม ผมรออยู่ ถ้าคุณอาย ผมหลับตาก็ได้ ธนากรพูดไม่ทันจบ เล็บคมๆก็จิกมาบนริมฝีปากบนและล่างของเขา เล็บฉันน่าจะคมเหมือนเข็มนะ จะได้เย็บปากคุณให้ปิดสนิท พิณพิศบอกเสียงเหี้ยม แต่ลิ้นอุ่นๆที่สอดผ่านริมฝีปากเข้ามา แตะแต้มไปบนอุ้งมือเธอ ทำให้พิณพิศสะดุ้ง รีบชักมือออกแทบไม่ทัน เล่นบ้าๆ เล็บคุณน่ะ ปิดปากผมไม่อยู่หรอก ถ้าอยากจะให้สนิทมันต้องใช้ปากปิด ฝันไปเถอะ ไม่ต้องรอฝันหรอก คุณอยู่ในห้องกับผมก็เหมือนลูกไก่อยู่ในกำมืออยู่แล้ว จะบีบก็ตาย จะคลายก็รอด เพราะฉะนั้นถ้าอยากรอด พยายามทำตัวเป็นเด็กดีเข้าไว้ ถ้ายังกวนใจผมอีก ผมไม่รับรองความปลอดภัย พิณพิศกัดฟันกรอด ได้แต่เจ็บใจ เพราะรู้ตัวดีว่าพละกำลังของเธอกับเขา ซึ่งเป็นผู้ชายอกสามศอก ขืนเธอไปต่อกรด้วยก็คงจะเสียเปรียบ อย่างไรเสีย งานก็เสร็จแล้ว แค่สะกดคำว่าอดทนเอาไว้ก่อน